รอบนี้ก็แล้วกันจ้า วัยรุ่นร้อยเอ็ดจ้า ยกย้ายสายทั่วไปด้วยกันนะคะ เฮ้เฮ้ ยี่แล้วที่ตอนสาวๆผิวขาวตาคมสมใจ ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไป อายุแกได้ไว้จะพอดีปะพอทุ่มตรงกระแต่งเคียงกายอาชันเที่ยวเรียงรายไม้ไปดูของดี พอลมหนาวก็พัดมายามราตรีเยลำโซพีก็ออกมาที่กันลำ ชีวิตเยลำนานา ต้องพึ่งพาเสียงเพลงยอมนำ ฟังแกเล่าความหลังยังจำแกสู้ทนทำเก็บงำมาหลายปีปะพอทุ่มก็ต้องมายืนระเลงอะไรลำทำเพลงให้ได้จังหวะดีๆ มายักย้ายสายเอวก็ดีซ้ายทีขวาทีเด็กเป็นละสีชะตา โอ้ โอ้โอ้ ฮะโอ้ ฮะโอ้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  ละนา เฮ้ เฮ้ย บัดนี้ยายแหลมแกเล่า ผมยาวสีขาวเก่าจัง หมดเรียวแรงเฝ้ารังมีลูกคอยนั่งพัดเปเอาใจเฮ้อเป็นอาชีพที่ต้องใช้ตาโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาได้แปลกระเจ้าแววสาใจน่าจะดูก็ไปที่พัทยาพันโท บัดนี้ยายแหลมแกเล่า ผมยาวสีขาวเก่าจัง เมื่อเตียวแรงเฝ้ารังมีลูกคอยนั่งพัดปีเอาใจ เป็นอาชีพที่ต้องใช้ตาโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาได้แปลงกระเจ้าแววสาใจน่าจะด ก็ไปที่พัทยาบ้านโพ เฮ้ เฮ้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  เสียงจ้าเสียงเสียง เสียงว่าเมื่อสวดสวดจ้า ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ
ขอบพระคุณค่ะ
คุณคำใสมูลจิตินะครับญาติมารอหน้าเวทีนะครับ คุณคำใสมูลจิติ เออฮะ ใครคำใสนี่เหรอ เอาคำใสนะครับ มีญาติมารอหน้าเวทีไม่รู้อยู่ไหน เออรออยู่ตรงนี้ใช่ไหม เออ
ขอบพระคุณค่ะ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางร้อยเอ็ดส่งเสียงดังๆเนี่ยจ้า เอฟ ซี น้องอุ้งอิงล่ะจ้า ขอบพระคุณค่ะ บาสแม่ คือห้องข้างห้องแม่เด้แม่ ระวังมืออื่นบ่มีเสียงนะแม่เด้อ
เราสอบไว้มืออื่นรางวัลที่หนึ่งสิออกแล้วว่ะ
แม่นบ่
แมน
โอ้ มาหลายปันนี่บ่ได้มาหาหนูเด้มาหาเลข
<laughs> อ่ะเมื่อมาแล้วจัดให้ลูก
มือ
จัดไปเลยถือว่าถือแล้วแต่วันเขามีนาทีบอก
อย่าโถพ่อไม่ได้ไม่ได้บอกไม่ได้นะคะตัวเอง
ไม่ได้นะคะไม่ได้นะคะตัวเองไม่ได้นะคะ
ไม่ได้นะคะหมอลำนะจ๊ะไม่ใช่หมอหวย
<laughs>
ยังก่อแม่
คุณคุณคำคำใสกิตติมหาใหญ่แล้วใหญ่แล้วมหาจะต้องหกโมงแรงกว่านะ
โอ้
โอ้มาเราเราให้ท่านให้หน่อย เจ้ากับมาอยากน้ำมาล่ำเนาะเหรอ
โอ้ยเพื่อนก็สิยากละเครื่องเสียงหมอลำดังมาสั่น
พอ บอพอกับประกาศให้แล้วแล้วยังบ่พอใจอยู่ไหมเนาะเห็นจะไหนสนะ
<laughs> วันนี้มือมิก
มาหาแล้วผู้ใดซื้อคำใสมาเด้อพะนะ
มือนี้อามอดโอเคค่ะไม่อามอดสุดยอดอีหลีมือมิกเฮาตบเสียงให้เพื่อนแน่ตบมือแน่พี่น้องเร็วมือมิกสาวน้อย ผู้ใดว่าอามอดข่อยเย็นนี่เหรอ
เออสร้างเถาะสร้างเถาะลูกสร้างเถาะ
บ่หยอกกันเนี่ยจักหน่อยเด้อจ้าเด้อ ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สาวหน่อยทุกคนเด้อค่ะที่มาให้กำลังใจอยู่ด้านหน้าเวทีหลายคนเนาะค่ะเนาะไปกันต่อกันแล้วกันค่ะ ผู้บ่าวคนแรกก็แหกอกหักก็เหตุการณ์คักโพดอายก็ได้หากที่น้องโดนสักเบิดใจสิอวยคืนจังใด ละนอบัดนี้ ขอบพระคุณหนึ่งวันหนึ่งล้านวิวนะคะ
กับงานเพลงใหม่ล่าสุดผู้ บ่าวคนแรก วันนี้วันแรกเช่นกันนะครับ
เปิดหน่วยเลยเด้หัวใจ ที่ยกให้อายไปคันไปยอง ว่าสนคำให้ดึงจองตับเดียวเลยน้องคือหักแปงหัก เลขผันมาออกต่อกาบไอายมีคนไม่แบบบ่เงิดการคัก อายแค่มาตัวให้หัก ได้ใจแล้วอายก็แซวนี้ งายทองปังงางบ้านผู้กองนาหารหมอ ลำ ใจถืออายเอาตีนยำอุ่นบ่ยังมองดี พร้อมกันจ้า ผู้บ่าวคนแรกกะเฮ อกหักกะเฮ็ดกันคักโพดอายก็ได้หากพี่น้องโตนสักเบิดใจสิอวยคืนจังใดละน้อบัดนี้คือน้ำอายอำลำอำลำว่าอายสิแม่นลูกเคยแม่พุนตี อายละปีผากังย่างนี้โอ้ ย ทิมน้องเธอ ขอบคุณพี่สาวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณหลายๆขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะคะเด้อที่มาให้กำลังใจหลายๆที่หลาฮักพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เด้อจ้าขอบพระคุณนะคะระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมานะคะ อีกรอบนะจ๊ะ งายทองปังงางบ้านผู้กองนาหารหมอ ลำ ใจถืออายเอาตีนยำมุนบ่ยังมองดี ผู้บ่าวคนแรกกะแหกอกหักกะเฮ็ดกันคักโพดอายก็ได้หากพี่น้องโตนสักเบิดใจสิอวยคืนจังใดละน้อบัดนี้คือน้ำอายอำลำอำลำว่าอายสิแม่นลูกเคยแม่พุนตี อายละปีดผากังย่างนี้โอ้ ยทิมน้องเธอ ผู้บ่าวคนแรกก็อกหักเลย โอ้ย คือเสียใแท้นอ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ พิเศษพิเศษอีกหนึ่งผลงานเพลงกันแล้วกันนะคะเด้อ ค่อยๆจัดเด้อแม่เด้อ